มาสิก่อน
สบายดีสบายดีสวัสดี
ว่าประกวดนั่นบ่
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ
แบ่งหอยแบ่งให้ยาเนี่ยเด้อ
โอ้ซุ่มแซวกันสบายดีเด้อยายยาย
สบายดีสบายดีสบายดี
จีก้นอะไรมานี่นะ โดยสำรวจดู
งามมาเบิ่งดูค่ะ
ไผงามในนี่มาประกวดดู
เออเพิ่นหาในตู้ เราไม่ได้หายบ่ลูก เห็นป่ะเห็นเห็นป่ะตัวเรา
ไป มันเดือบเออไปตู้กระปอดอยู่
แค่นกปตาเบิ่งดูหั่น
อ่ามามาประกวดบังดูหันอันกล้องของเพิ่นมันมันสิผ่านบ่
เขาจี้มันดำตั้งแต่บ่นี่
เขาจี้บ่
มันขี้ได้เจ้าเก่าเนาะปะ
เอาแล้วบ่ให้เอา
มันขี้ได้เทิงนะไปเจอดำๆนะ
ดำบ่เขาให้ก็เอา
ยาก็คนงามอยู่
งาม
บิวดี้บิวดี้สบายดีก็เด้อ
เชี่ยวอันไปเขียนให้แล้วเชี่ยวเชี่ยวพุ่นน่ะเพิ่นจับหูมาโอ้เชี่ยวชาวจังว่าคิดได้บ่คิดได้บ่ให้สี่สิบผู้เชี่ยวเอาบ่เอายากูไปเลยว่ะ
อ่ามีเสียอีกบ่
เชียว
อืมมานี่เลยบ่ปะเที่ยวมานี่เลยบ่
ไปฮอดก็ได้เชี่ยวแล้วได้สบาย
ป้า
เชียวอย่าถ่ายรูปเลย ตะกี้
บ่
ไหลมานะ
เพิ่นนั่นเขียน เขียนใบนะให้ป้า
เขาเขียนแล้วก็
ถ้าเคียนนั่นเฮาถ้าเฮาถ่ายรูปนั่นน่ะบ่ได้เสียเงิน
เออเขาบ่คิดค่าเขียนแต่บัดนี้ให้เขาสี่สิบ เนี่ยมันจะไล่อีกสิบพันบ่บ่หาสิบพันกูเขียนมาบ่ว่ะมึงเห็นหูกูคิดได้
<laughs> มีเขาอ้างอีกดิ
คนไหนอ้วนเตี้ยคนมัน
อืมไม่อ้วนก็หากนมา
มาฮอดก็เชี่ยวบ่ได้คน
มาถ่ายคำเลย
ไปตลาดนัดเลยติไปจักจักเม็ดเลย เอากบเรามาตลาดนัดเลยบ่หยดเขาคนนั้นเอาบ่หยดกันไว้จะไปอยู่เพื่อนได้
ไปเลยเพิ่นว่าก็เองไม่ใส่น้ำตาลใส่เกลือ
ยังไม่คือหัว
ไข่ต้มให้ลูก ไข่ต้มหอย
เนี่ยตัวบ่ได้ไปบ่ซั่น เออ
เออไปอยู่แต่ว่าเองนะ
ยายนี่ชักชำไรวะ เอาบุญมาแล้วสินต้นเที่ย
เออ
นะนี่
ว่าจะนั่งเบิ่งน้ำหั่นกันนั่งเบิ่งนะกะเทบ่ได้สิเอายังไปจุก คักเลย ไปกินตำมักเตงแล้วก็กินยาบ้าๆเขารถจะไปสั่งสุกาใต้นิ่มน้ำน้ำผู้ใหญ่เอาอ่ะ
เคยสินนั่งนี่แล้วเคยสิน
กูซื้ออันนั้นมาต่ำไหม วาย
ไว้
อืมจะมีงานจะเฮ็ดแล้วมันนี่ วาย
ให้ใส่หมูแดงมันฉกแห้งทั้งถุงทั้ง
ใส่หัวคาได้ป่ะ
ใส่ถุงหัวคาซื้อ
บ่แต่ก็เขาใส่หมดแดง
มันก็ใช่ในถุงจ้อนได้
มันขาดเนาะ
มันใช่มันแดงก็ไม่ได้กินนะเนาะ
เมียเมียปะ
เนาะบาดให้แพ้กันบาด
ปีก็ ไปมาตู้พูดไว้พูดมา
เอาเอาเอา
อ่ะ
นี่เยี่ยม
ผ่าหยดมันยังไง
ทางนั้นน้ำมาลัดเอาก้อนเนี่ยคุณน่ะเนาะยัน
ก็ยังนี่เด้ประตูมาเลยอ่ะ
หยดอันนั้น
ก็กูฮู้ได้แล้วโทรหากันบ่นี่ โทรหากันแล้วบ่
อืม
โอ้นั่นแล้วกูฮู้ใช่หรอก
เอาเขาเอา
เมื่อแหละ
ท่านในเมื่อแหละนางส้มเซี่ยวน้ำหมูแหละ
เดี๋ยวเว้ยที่มานั่น
ห่านทางนี้กะ
เอ้าเอ้าบ้านนี่
โอ้ยเขาเห็นแล้วบัวเจ้านั่น
เออ
นั่งกินเหล้ากับผู้สาวอันนี้ก็หักออกมานี่นะ
เออเอาแล้วบาลี
ไปให้ลูกนี้มึงว่าจบเลยกันไร มาจับไปเขาทางบ้านมึงนะ กำลังกอดคอสาวอะไรกินนี่นะ เอออันนี้ก็กำลังกำลังเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ให้เขาที่มักน้ำ
บ่ บ่เอ้าเห็นเราใกล้สิลุกแล้วจองจองลูก
เออจะก่อนก่อนเข้า
อันนี้ยังเมามันอยู่นี่ยังไม่ได้มาบ่นี่นะ
ไปหยอกเมียเหรอ
ยังไม่ได้มาใช่บ่
เอา
อืม
ไม่เคยกินเต้เขาเจนะ โอ้ยเต้พวกพวกมันเต้เขาเจบ่ได้จับแล้ว ลงได้จากพี่
โอ้ลมหนาวเนาะนี่
น้ำผักแต่ ตอบตอบชื่อๆหลังเจ้าสิมากับมาเต้เขาพวกแล้วเขาถามเก็บว่าไปตู้ยัง
ออก
เจ้าถาม
มันห้อยบ่
เจ้าถามแล้วเด้อ
ไม่นั่งอันนี้อยู่ดิ
เอาอะไรไปก้อยหมังนี่บ่
ปัดมันเปิ้ลได้เลย
บ่จักเมื่อกี้เจ้าพันโลดว่าเจ้าจะได้กินนะจะไปพึ่ง
ฮะ
เจ้าพันนะโลดเถอะ
เจ้าบอกกิน เจ้าบอกกินไม่ตู้กับมึงเจ้านะสิดา
ฮอดแล้ว
บอกกิน
มันหนาว มันได้แล้ว
กินกันแล้วบ่หลอดอันใดพอหา
หวานหวาน หวานแห้งเจ้าจะบอกก็ได้ขอจักอยู่วิธีเฮ็ดนั่นจะบอกก็ยากบอกจัง
อืม
ก็เปลี่ยนก็คนคนอื่นนะ
<laughs>
อันนี้ยาลงโอ้ย
อ้าวเธอเอ้ย จะปล่อยงูนะ
อ้าว สิเมื่อแล้วบัดนี้
ข่อยขี้เดียด
ถ่ายก็ตามวายก่อนนะเมื่อไร
อ้าวเขาบอกอย่างว่าออกมาข่อยขี้เดียดเราช่างชังเลย
ฮะ ไม่ต้องไว้ว่าจะนะ
อืม
มึงก็บอกให้เจ้าเนาะ
กินบ่ได้
ยาได้กินอะไร
อ่าฮะมึงไงตารางงูนะ ตารางงูใหม่ มาได้เมื่อกันได้กันเด้อไปเด้อ
ให้ได้ลมฉันติ
กลับกันเด้อ
เลยสบิว
กลับกันเด้อกลับกันเด้อ
เสือกให้ยาวกินกระแลมเปื้อนบอกให้นุ่งตัวใหม่บ่นุ่งน่ะ
แก้ได้เลยบอก
แก่แล้วเลย
เอ้ามายัง
มาเอาคุณละ
เอาจอทีมาแต่เท่านี้
ที่รถไฟแต่ควร
เออ
เออแต่เก่าว่าอยู่ยังคือบ่เห็นป้ารถทีบว่ะ
ได้มันที่ทำนี่
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหน ร้านสาว
อันเดให้เราเล็บให้ในได้มาครับ
ไหน ไหนไหนไหน หนากำลังมาแล้ว
หน้าลายแล้ว ไม่อ้วน
อยู่ง่ายๆนี่
ลอยกระทงมาแมลงนี่
ไปกระทงใช่
น่ะถามศิริวัตรเพิ่นน่ะเพิ่นถามกันแต่เว้นเพิ่น
ศิริวัฒน์ตัวนี้บ่
เอ้ย
ใช่
ใช่
ห่านไปว่าปิ้นห่านไปเลย มีบ่ลำโพงใหญ่หนึ่งว่ะ
บุญยัง
ลอยกระทง บุญลอยกระทง
ให้บ้างนะ
สารวัตร
ชีวัตนี่นะ
สอง
ลอยลอยกระทง อ่า
เลี้ยว
ไปเปล่า ไปได้เดี๋ยวผม
พ่อเดียว
น้ำล้นคลองไหล
อ่า
ติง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 
จะได้มันจำไล่ไล่วิวละ
ใช้
ไปตามว่าเจ้าก็สิรับ
บอกน้ำใช้น้ำใช้กระทงกระทงอ่ะ
เอามือนี่แล้วมือลอยกระทงอ่ะ
สนามใจสนามใจได้ไหม
ใช่กันอยู่กรุงเทพนี่นะ
มันเป็นวันลอยกระทง มีเลยเหรอ
ความเยี่ยมไม่ได้
เออจะเฮียนเร็วๆมาเมื่อไหร่
แน่
เฮ้ยไปรออยู่นะ
จัดคุปี
มีนะเฮ้ย
แม่งผู้ไทยนี่นุ่มไทยลงอ่ะมือแรง
อะไรไปเบิ้งอย่างนั้นตายบันอันนี้ตามใช่นี่ บ้านนี่กูไปลูก
ไปหากระเด็น กูจะกินอะไร
แข่งกับค้ากับบุญที่สองอย่าง
อืม
เฮ้ยทีนี้บ้านไหนไปไปลูกหลานถูกไป
ลอยกระทงมีเนี้ย
มากินอย่างที่
มึงหุ้งไม่ใช่เลยสู
มาเตือนเอาดิ
ต้นนั้นมันนั่นมันนะ
ใบมันใบแบวมันรุนมาได้เนาะกกมันเนี่ยสิตายแล้ว
เอาไปตำได้ด้วย
อันนี้ชุกมันชุกก็ได้น่ะสองหมากหัวมาเอาเงินหมากหนึงมาเงินหมากหนึง
มันชุก
ชุกเลยน่ะเอามาปาดกันด้วยน่ะ
เงินช่องหมากมันก็
บ่
แซ่บอยู่เพราะว่า
ไปลองดูสิได้เราก็อัดพังเตะเถื่อนคือพัง
ห้องน้
ลองจะปีเลยนะโอ้เขาอัดพัง
ไอ้อ่าน
เขาลงไงปะ ให้เอาลงอ่ะ
น้องใช่หนัง
ำมีแต่พคนเนี่ย
เอาในยินใจเชียร์ห้อง
มีเงินได้เขาจะไปเพิ่นเขาได้เงินไปได้ให้หัวเพิ่น
อืม
แม่นั่น
น้องเสียงสดไม่มีเสียงเสียงนะ
นี่
แม่
มันยังแล้ว จุ้ยกันกูจุ้ยตะกี้นะ
อืม
นี่เด้เราจะชื่อ
ลูกอันลูกว่ามีพ่อบ่ อันว่าเมียน้อยเมียหลวงเลยเมียเมียใหญ่ผ่านโลนะ
อ๋อ
น้องบ้านนี่
ไม่ว่าไม่เฒ่าไม่ดีไม่เฒ่า ไป
กำลังเฉลยเฉลยเรื่องคู่กันบัดเนี่ย
เพราะคุณยายแหละบ่ยายแหละ
หนาเจอ
เอ้าบนพวกผูกเราไปเราลงกันนั่นนะ
มันคือธรรมดาที่เฮ้ย
นี่นะว่าจะเอาใช้ติ๊กต็อกกูในกินข้าวหรือยังนะ
อ๋อ
เฮ็ดบ่เป็นบาดเอาเฮ็ดแน่สูนะ
เห็นเห็นแล้วนี่
เอาจักแล้วมันอยาก
ติ๊กตอกเรามีแล้วบ่ติ๊กตอกเรานั่น
มีแต่ว่า
เราก็มีทุกเครื่องที่
บ่ได้ให้ต้องโหลดเอาได้เงินเลยนี่นะมีแล้วมีอยู่
เฮ็ดบ่เป็นจังว่าน่ะกูเชื่อว่ากินข้าวหรือยังลังยังอ้ายนะ
บ่ ยันห่านเขาโหลดให้ไปจัก
แล้ว
<laughs> บอกบอกเสี่ยวเจ้าในหันสอนเสี่ยวเจ้าในหันเปิดยัง
เขาฟังได้ โอเคยังง่ายมีแต่เปิดเพลงนะกินข้าวได้ยังนะ
<laughs>
เจ้านายเพิ่นใจดีบ่วะ
นี่นี่นี่นะภาพ
ตัวนี้ว่า
ยังม่วนคักบาดนี้ คิดว่าแล้วร้องเพลงกันกินข้าวแล้วยังอะไรนี่ เออเออเฮากับ เออเฮากับพิมพ์เอาเพลงเอา
อ้วนป้าว่ากินนี่นั่นป้าเราเอาใส่ยำไรเฮ็ดหน้าใหญ่พุ่นพุ่นก็บ่มีสังกูยังบ่จัก
ได้ตาไม่ใช่ไหน
กินข้าวหรือยัง
ข่าวหรือยังไหนก็บอก
บ่บ่
อืม
โคบ่เพลง
แล้วพิมพ์
มันขึ้นมาขอ
อืมในใน TikTok เฮาพิมพ์มาได้เพลงหยังมันก็ขึ้นมา
ได้ว่าเพลงอันนี้ขึ้นนั่นแม่นอยู่อีตานุอีตานุแล้วจัดนี่เพลงนี้แล้วจัด
นี่ยังมาหาตะ
เพลงนี้ขึ้นเองเพลงบ่สิว่าแม่นนี่
ยังบ่แล้วนะ
บ่ซื้อเพลงมันในไลฟ์เข้า YouTube ให้เราเบิ่ง อ่ะสอนสอนเนาะนี่ เออเห็นหน้าเด้ง เออใส่ใส่ฟิลเตอร์ให้เรานี่ เออเออเออ อันนี้เป็นสาว
หนาวขาวเด้อมันก็เอาได้
อิ๊วคักปัญญาอันนี้เนาะ อู้ม่วนคักปัญญาเนาะ
ว่าประชา
คักคักคักอันนี้
แม่บาดนี้ลงแรกน่ะจะลอยประตูกระเบื้องนะ
คืออยู่อย่างได้จังอย่างได้ เอาไร
หอนยาว ให้เมฆเมฆจุดปุ๊บมา
บ่บวงไปเลยนะ บ่บวงไปบักประมาณเทโลเล่นตามเราเจ้าเลย มันออกเรียนมึงกูเกินใหม่เด้กูนั่นมีเลือดตายไอ้ลูกคำลูกมาจะลูกยันลูกเป็นอย่างเนาะ
ป้าเด้อหวัดดี อู้คักคักคัก เอางามเด้อลง ลง TikTok ได้ก็ลงเฟซนำ
ให้เอาเสือเก่าเนาะ
ว้าว ไปตู้แกเชื่อแล้วนะเชื่อสูตรน้ำเจ้าหัน เออเราใส่มันด้วยสวมใส่หัน
ตัวเก่าเลย
เออ
ตัวไหนตัวเก่า
โอ้เป็นยังอ่า
แม่ปิดเอาเนาะ
แพ้ปิดเอา อ้าวอ้าวอ้าวป้าด ฟู ลงทุนคักแน่เด้อสองยายละบาทนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ต้นยังมึง ตัวชีวิตบ่ ได้ที่คนเฒ่าแล้วดูว่ากัน
อืมอ่ะเอาละ
หัวมันก็เฒ่าไว้
เอาละเอาละ มีความสุขแหละดีแล้ว
หาเฒ่าคือ
คือแท้น้องนี่เออ
คือเฒ่านี่ก็คือเห็นไหม
เออ
คือแท้ ฉันได้คือ
เห็นบ่เงิน
ได้แค่ออนใต้ของไทยนางเลยอย่างกับ
มานะ กินจังได้วิวนะ
ไม่มาเจอเพื่อนหนูมาเอา อืมหัวเงี้ยเจ้าเด้อ
ตึกโมงค่ะตอนนี้สามโมงบ่
เฮ้ยชูกันแล้วกันให้
สาม
จงก็กันว่า
ตามวายกัน
ตามวาย
เอาบ่ บ่ป้าตายย่างมื้อนี่
มาตามนี่มันเสร็จตรงนี้ ฮะ
เขาตำบ่เป็นตำบ่
เป็นตำชื่อนะปิดเร็ว
บ่มันต้องใช้อันอย่างแน่
น้องค่ะเกลือปิ้งหัวเปลก
เนาะค่ะมีบ่
มีแน่วะลุงข้างของน้ำมานะ
ได้มาพวกโตมัน ใส่เปลกปรุงเลย
มีเงินไป
มาเฮ็ดให้ก็ได้มา <laughs>
โอ้โหเสื้อผ้า
โอ้ยวันนี้เป็นเด็กร้องเพลงใน TikTok อีกแล้ว
เดี๋ยวเก่งได้
ว่าตามมาขึ้นแสดงว่าสอง
กินอะไรลูก กินอะไรเอาไปเอาของเฮาไปของป้าเล่นไปของเฮาเร็วเร็ว อืมสวัสดีป้า อืมบางลูกค้ามาเห็นหัวอะไรเลย เอายัง มาเลยมาเลยกินตำหมักไหมเฮ้ย
ตำไว้
ไว้เนาะ
ตำไว้ขึ้นแล้ว มาได้พี่น้องแซ่
กำลังหัว
บแซ่บ
สมัครกันแข่นอยู่
ยันยันเพิ่นสมัครอยู่เดี๋ยว
แม่น คอยกินเลย
เจ้ามันสิอัดหลอดลมเพิ่น
ตำไว้เพื่อได้พี่น้อง
ต่ออยู่
เออ
อืม
ไปไปหัวมือนึงเข่าไว้คือยังไง
อืม
บ่ได้มามวนพนักงานเข่าอีละเบิ่งกูน้องกูเข่าหมอกบ่ได้
ห่านพังเลย
เรื่องน้องกูมึงไงกว่า
ไม่ได้จะไม่ได้จะ
ก็ปัญญาผู้ช่วงกันแล้ว ละอัดละเลยจ้ะ
ว่าว่าบ่เฒ่าแล้วยัง
เวียงถามว่า
อืม
สั่งแล้ว
เพราะว่าน้องกูหัวขาวไปแล้วนะเวียงถามหาเรา
มันใช่ดีมันก็ตลกขาวอ่ะ
ตลกในสถาน
อืม
แต่เนื่องที่ผมงอก ชอบใจนวลเขาไว้
อืมแต่ลมแห้งแท้เนาะ ขำแมงลม
เด็กน้ำ เด็กแบบ
โอ้ยเราจะในละบ้านมาเบิ่งนี่แล้วน้อยใจเลยนี่น่ะ
ว่าลงนะนะ
ไม่ว่าหยอกเรามาเบิ่งแล้วเราไปจักแล้ว
ไอ้แม่ลงกรุงเทพยังไม่หายไปเหรอ
ขน้อยใหญ่อยู่เดี๋ยวนี้เราผูกเข้ม
อืม มื้อไรจะสิไปกรุงเทพ อืม
ถามเมียปล่อยจะบ่เห็นเด้ถามเมียปล่อย
หายาก
เด้
ผู้หญิงเลย
เราบ่ปล่อยเด้
ม่วนไหน
เราบ่ปล่อยก็แล้วบ่เห็นสิ
เมียสาวเมียบอยเมีย
ไป
มันไม่ตู้
สาวบอยสาวดา
เพลงเล่าแหละเอาเงินได้สิระบอกนี่
เพลงล่าเป็นผู้หญิงนะ
เออพี่พี่แบบสาเรา
ลงว่า เรื่องรู้ว่า
บอกให้เราเฮ็ดเองว่าบัดมือยันเราเป็นติ๊กต็อก
ลงหลายบ่ได้เด้อเฮ้ย ปิวเด้อ
บอยว่ามา
อยู่บ่ต้องไหมเขาอ่ะ
บอย มาเห็นมา มาลองเพลงจะตก
อืมมาเฮียนเริ่มอื่นเด้อ
คืนเราบอกแล้วสิมาปล่อยง่วง
นอนทำไมปอย
ปล่อยรอดปล่อยรอดงวนเจ้าน่ะ
นอนทำไมปอยยังผูก
บ่ได้เรียกบ่งัวปล่อยเลย
ยังผูกสองโตแม่มัน
บ่เห็นนะพิมพ์ตัวเล่าก็บ่เห็น
ทำยังปอยอ่ะ
บ่เห็นบ่ยันเขาบ่ได้เอาลงค่ะ
เอายังมันบ่เห็นเพลง
เองนะ
เพลงเนี้ยปล่อยบ่เห็น
มันอยู่ที่ตอกอ่ะนี่ติ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่บ่ผัวปล่อยบ่มีบ่
เมียเขาไม่ได้ปล่อย
ฮะ
เพลงผัวปล่อยบ่มีบ่
เมียเขาไม่ได้ปล่อยเขาบ่เห็นน่ะ
เอายังบ่มีแต่เมียปล่อยหน่อยไม่ใหญ่มีอยู่
อ้าว
เป็นเมียใหญ่อย่าดูผิดลวงว่ะ
เอาหิ้งแต่เมียปล่อยน่ะ
เป็นเมียน้อยลวงแต่เป็นเมียเหมือนกันโอ้ ต้องเพลงเนี่ยนะ
เด็กข้าวไปโยนหน้ากาก ใจไปแล้ว
อ๋อแต่เขามาดมดมเขาเนาะ
ไป
เออ
ฟังคือบ่เจ้าค่ะ ผู้ชายทางก็บอกว่าไม่น้อยไม่ใหญ่อย่างนี้เป็นดวงอ่ะ
อ่า
ไม่น้อยไม่ดวงกับไม่เหมือนกันเฮ้ย
อ่า
ไม่ดวงไม่แห้งแต่
เอ
ท่านกินแก้ใส่ปากแตกลง
อ อ่า พังเลยแถวทอง
โอ้ย ให้ใจดีเนาะ
อุ้ย
เจ้า ใจบดีไว้เจ้า
บ่
เป็นแม่มกันเป็นยัง
บ่บ่บ่เป็นบ่เป็นห่วงไผ แต่เฮาก็ยังไม่ได้ห่วงไผรักเดียวใจเดียว คือผัวคนเดียวเท่านั้น
เอา
จะไปห่วงไผ
อายุก็สบายตอนนี้นะ
ฮะ
เอาอยู่ว่าตอนนี้
อายุ โอ้ยลมแห้งแท้ทางเขานี่
ดีคนสวยคนสาวไม่
โทรศัพท์ตนบึบบับบึบบับ
ใช่กับคุณว่าไผ่เด้ให้เรา
อืม
จะมักเพลงยังฮะเอาให้ดิ เพลงยัง
ให้เจ้าร้อยอังลองบ่รับยังอ่ะเงิน
ป้าป้าไอ้งามด้วยบอก
บ่มาเอา
เปิดป้าทางงานเลย เป็นโสดแล้วงามเลย
ผัวเฮายังมีอยู่ ผัวเฮายังมีอยู่แต่เฮาบ่บอก
บ่หายบ่ บัวลอยบ่ ไม่อร่อย
นั่นแหละก็กินเยอะ
ตัวว่ากินน้ำนอน กันเป็นได้ได้พิมพ์ใจนะเรื่องของชายนางนอนอย่างเนี้ย
มันยังบ้าง
น้ำมันโดนพิมพ์ใจน้ำคู่กันตัวว่าเป็นน้ำมันโดน
คักคักอันนี้
ตีเป็นได้พิมพ์ใจ กูว่าก็ว่า เพื่อนของชายหลังน้อย งอนยิ้มเซ่ไก่จนไหน
กูกัน
เอาเอายายทันยังลองตอบอันนี้
ผู้สาว อันนั้นว่า เมื่อหน้าบ่เบิ่งซ้ายว่ะผู้สาวก็คิดประกาศบอกใส่ไปน้องตอนรับแต่คนรวย
เราเล่าไปไหนแล้วพันยังสักเล็กๆอยู่
มันก็ทำกับทำแล้วเราก็นอนไปแล้ว